สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ พาท่านมาอัปเดตผลจากการที่เราดำเนินการปลูกทุเรียนบ้านต้นนี้ทิ้งไว้ประมาณเกือบสองปีนะครับ หรือว่าสองปีกว่านี่แหละ เราจึงเอาพันหมอนทองมาเสียบนะครับ เสียบตรงนี้ เมื่อพันหมอนทองที่เราเอามาเสียบติดแล้วเราจึงตัดตรงนี้ออกครับ นี่ครับ นี่คือร่องรอยแต่เดิมที่เราทำการตัดออกนะครับ เมื่อตัดออกแล้ว กิ่งที่เราเสียบติดนี้เขาก็จะค่อยๆเจริญเติบโตและอีกไม่นานก็คงจะหุ้มตรงนี้เข้าไป เราทำสำหรับต้นนี้นะครับ เมื่อปีที่แล้วนี่เกิดอาการเปลือกแตกเนื่องจากว่า ด้านหลังของเรานั้นเป็นเมื่อก่อนนั้นเป็นป่ายางพาราตรงนี้ครับ เป็นป่ายางพาราของเพื่อนบ้าน แล้วมันก็จะมีร่มเงามา บังทุเรียนต้นนี้ เราปลูกได้เกือบจะสามปีแล้วครับ ทีนี้พอเขาตัดต้นยางยางออกก็ทำให้แสงแดดเข้าไปสู่ลำต้นโดยตรงนะครับ จึงทำให้เปลือกแถวๆนี้แตก ผ่านไปหนึ่งปีนะครับ ปีที่แล้วนี่เขาตัดไปนะครับ ผ่านไปหนึ่งปีปรากฏว่าร่องรอยที่เขาแตกนั้นเขาก็มีเปลือกหุ้มออกมาเริ่มที่จะ ชิดกันแล้วนะครับเนี่ยอีกไม่นานก็คงจะชิดกันนะครับ นี่คือพัฒนาการของทุเรียนที่เราปลูกโดยการ เอามาทาบต้นนะครับ การเจริญเติบโตถามว่าเติบโตดีหรือไม่นะครับ จากการที่เราสังเกตนะครับ การเจริญเติบโตของเขานี่จะรวดเร็วกว่าการปลูกแบบปกติที่ใช้ถุงดำมาปลูก ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็เป็นเพราะว่าการที่เราปลูกทุเรียนบ้านไว้ก่อนเป็นปีสองปีแล้วนี่รากเขาจะเยอะหาอาหารได้เยอะเวลาเราเสียบกิ่งข้างเมื่อเสียบติดแล้วแล้วก็ตัดตรงนั้นออก มันจะทำให้อาหารต่างๆเนี่ยมาส่งเสริม กิ่งที่เราเสียบติดเนี่ยเจริญเติบโตได้เร็วมากนะครับ ส่วนกิ่งนี้นะครับเราเคยตัดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้ก็คงจะตัดอีกครั้งหนึ่งเรารอให้ถึงฤดูแล้งเราถึงจะตัดตรงนี้ออกนะครับกิ่งนี้ออก เพราะว่า จำนวนกิ่งของเขาก็ดูค่อนข้างที่จะเยอะหนาแน่นนะครับ เรายังไม่มีการแต่งข้างบนนะครับเรารอแต่งในช่วงฤดูแล้งคือรอให้หมดฝนก่อน ถ้าหากว่ามองดูในภาพไกลๆนะครับนี่ครับ เราก็จะเห็นว่าเขาเจริญเติบโตได้ค่อนข้างที่จะโอเค เราทำการเสียบข้างแบบนี้ สองสาม ต้นนะครับนี่คือต้นที่หนึ่ง ส่วนต้นที่สองอยู่ทางโน้นนะครับเสียบในเดือนเดียวกันนะครับถ้าหากว่ารวมระยะเวลาหลังจากเสียบติดมาถึงวันนี้ก็น่าจะประมาณ สองปีกว่า กล่าวคือเราปลูกต้นทุเรียนบ้านไว้ปีกว่าๆหรือสองปีแล้วมาเสียบติด อีก สองปีกว่านะครับมาถึงขนาดนี้ก็น่าจะเป็นรวมแล้วก็น่าจะสี่ปี ทุเรียนสี่ปีนี่โตได้ถึงขนาดนี้นี่โอเคเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ท่านดูอีกต้นหนึ่งที่เราทำการเสียบข้างติดนะครับ นี่ต้นนี้ก็เหมือนกัน นี่ครับต้นนี้ก็เป็นการเสียบข้างติดนะครับเราเพิ่งมาตัดตรงนี้ออกเมื่อปีกลายนี่นะครับ เนี่ยเขาก็โตเร็วเหมือนกันนะครับ นะเพราะฉะนั้นการเสียบข้างทุเรียนเนี่ย โดยการปลูกทุเรียนบ้านไว้ก่อนแล้วค่อยมาเสียบข้างนี่ วิธีการอย่างนี้น่าสนใจนะครับเราทำไว้เป็นกรณีศึกษาสำหรับสวนของเรานะครับเห็นไหมครับว่าข้างบนนั้นสูงเต็มที่ไปแล้วโอเคครับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ